ผัวฝรั่งที่เขาเคย support เรา ตอนนี้เรากลับกลายเป็นหัวหน้าครอบครัว support เขาอ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งเออเล่าให้ฟังเนาะว่าจริง ๆ แล้วก่อนที่เขาจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ support ดีมาก support ดีมากอันนู้นอันนี้ตอนที่ไปเที่ยวเขารู้จักกับฝรั่งคนนี้มาสามปีสามปีนี่น้องไปไปมาๆนะจ๊ะไปไปมาๆไปประเทศเขามั่งเขาก็ไปประเทศเรามั่งก็ประมาณนี้ทำความรู้จักกันจนมั่นใจและแต่งงานเออฝรั่งคนนี้ก็ support ดีในระดับหนึ่งถ้าถามว่าดีเลิศเลยเป็นคนรวยก็ไม่ใช่เนาะเพราะน้องเขาก็บอกพี่หนูก็ไม่ได้หาคนรวยหนูหาคนที่คิดว่าดูแลหนูได้ เมื่อแต่งงานมา ฝรั่งคนนี้ดูแลได้จริง อืมปีแรก หลังจากนั้นฝรั่งคนนี้ก็ไม่สามารถ support ได้ ไม่สามารถที่จะดูแลน้องเขาได้ เพราะว่า เออการงานเอ่ออะไรของเขามันมีปัญหา ฝรั่งคนนี้มีบริษัทของตัวเอง ตอนนี้บริษัทของตัวเองก็เกิดปัญหาในบริษัทจนไม่สามารถที่จะเอ่อ support ครอบครัวได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะดูแลน้องเขาได้ หมายถึงว่าส่งเสียให้ครอบครัวได้อะไรได้ น้องเขาก็เลยต้องผันตัวเองมาทำงานเนาะมาทำงานหาเงินเอง เพราะว่าเออสามีต้องประคองบริษัทนั้นให้อยู่ได้ จากที่ว่าเคยมีรายได้มากมายก็กลายเป็นรายได้ไม่ค่อยมี รายได้น้อย บริษัทออกแนวเหมือนจะจะพังไปประมาณเนี้ยเออในเมื่อเห็นเหตุการณ์ไม่ดี อันนี้ผัวเขาเล่าให้ฟังหมดเลยนะว่าเออนะเหตุการณ์ตอนนี้บริษัทเป็นแบบนี้แบบนี้นะเล่าให้ฟังหมด อืมน้องเขาก็ช่วยแก้ปัญหานะเนาะคนเราเป็นผัวเมียกันนะเป็นเมียฝรั่งอย่าไปคิดว่าจะต้องเอาเงินฝรั่งอย่างเดียวอย่าไปคิดว่าฝรั่งต้องให้เงินเรา รับผิดชอบฉันไม่ได้ฉันจะเลิกกับเธออย่าไปคิดแบบนั้นนะอันนี้น้องคนนี้เขาก็เออเริ่มหางานทำนะเริ่มหางานทำเริ่มเออฝึกฝนเออภาษาคือจากแต่ก่อนที่ว่างูปลาเรื่อยเปื่อยไปไม่ได้ใส่ใจอะไรนักหนาก็พอรู้ว่าสามีเนี่ยเออเหตุการณ์ครอบครัวไม่ดีเขาก็เริ่มเป็นจริงเป็นจังกับชีวิตเขาเริ่มเปลี่ยนความคิดตัวเองว่าเออเออในเมื่อผัวบอกว่าไม่ต้องทำงานเราก็ไม่จำเป็นต้องทำงานเราก็อยู่สวยๆเป็นมาดามไปแบบนี้เนาะตอนนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราต้องช่วยครอบครัวแล้วเออในเมื่อเราแต่งงานมากับเขาฝรั่งเขาก็คนคนหนึ่งอันนี้น้องเขาคิดดีนะทุกคนคิดดีนะฝรั่งก็คนคนหนึ่งเออผัวฝรั่งบอกว่าเธอฉันกลัวเหลือเกินกลัวว่าเธอจะทิ้งฉันไปเพราะว่าตอนนี้บริษัทเนี่ยกำลังเออเดือดร้อนเออมีปัญหามากอะไรมากบริษัทอาจจะต้องปิดตัวลงฉันจะฉันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีอะไรคือกลัวก็กลัวแต่ก็เล่าให้เมียฟังว่าเออฉันจะทำอย่างไรดีอะไรเนี่ยฉันห่วงเธอนะแล้วฉันก็กลัวเธอทิ้งฉันไปนี่เพราะว่าชื่อเสียงคนไทยอะทุกคนมันโด่งดังเรื่องแบบนี้ว่าถ้าผัวจนผัวตกงานอะไรเนี่ยคนไทยก็จะทิ้งแล้วก็ไปหาผัวใหม่ก็ออกออกแนวนี้แต่ลึกๆในปัญหานั่นน่ะบางคนน่ะเราจะพูดให้ฟังนะเอออย่างสมมติว่าบางคนอ่ะผัวตกงานถามว่าเลิกกับผัวที่ตกงานแล้วไปเอาผู้ชายคนใหม่เพราะอะไรบางทีตกงานแล้วก็ชอบอาละวาดเขาเออตกงานชอบอาละวาดเขาเมาแล้วก็ตบตีเขาอะไรเขาฉะนั้นพอผู้หญิงไทยออกไปมีผู้ชายอื่นเลิกกับผัวคนเก่าที่ตกงานไปไปมีผู้ชายอื่นฝรั่งก็จะพูดกันว่าก็เพราะว่าเธอตกงานไงเขาถึงไม่เอาเธอคนไทยเขาจะเป็นอย่างนี้ก็จะพูดในเรื่องแบบนี้แต่จริงๆอ่ะลึกๆแล้วอ่ะ คนไทยเนี่ยเขาแต่งงานมากับฝรั่งไม่ใช่ว่าแต่งงานปุ๊บโอ๊ยเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเขาก็จะไปเสียทุกคนมันไม่ใช่บางคนนะเรื่องลึกๆเขาเจอในสิ่งที่เลวร้ายกับผัวที่มอบให้แล้วเขาทนไม่ไหวเพราะว่าอาจจะความเครียดของผัวด้วยที่ผัวตกงานด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็มาทำร้ายจิตใจเขาบางทีก็บ่นมั่งด่ามั่งบางทีก็อาละวาดบางทีก็เมาบางทีก็เอ่อกวนประสาทคือคนเราถ้าอยู่ถ้าเราทำงานนะอยู่กับคนที่เอ่อคิดกวนประสาทเราทุกวันหาเรื่องเราทุกวันมันมันอยู่ไม่ได้อะทุกคนมันทำงานแล้วมันไม่มีความสุขทำงานกลับมาบ้านทุกคนอยากพักผ่อนใช่ไหมแล้วพอมาเจอผัวแบบเนี้ยก็หลายๆคนเขาก็เลิกแล้วก็ไปมีผัวใหม่สาวไทยหลายๆคนนะเขาก็เลิกแล้วไปมีผัวใหม่นี่พอเขาไปมีผัวใหม่ปุ๊บฝรั่งก็จะพูดต่อๆกันแล้วระวังผู้หญิงไทยให้ดีนะเธอถ้าเธอเลิกเอ่อเลิกเอ่อไม่มีงานทำหรือว่าเธอไม่มีรายได้ปุ๊บพวกผู้หญิงพวกนี้นะก็จะไปหาผู้ชายใหม่อย่างนั้นอย่างนี้ก็คือพูดกันไปพูดกันไปมันไม่ใช่ทุกคนเป็นบางคนแต่ที่เอ่อฝรั่งไปทำร้ายเขาฝรั่งไปอย่างนั้นเขาอย่างนี้เขาไม่พูดอืมนะอันนี้มาเข้าเรื่องกันต่อน้องเขาก็หางานทำคือฝรั่งผัวเขาเนี่ยกลัวกลัวเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเขาก็พูดตรงๆให้น้องเขาฟังว่าถ้าเธออยากจะเลิกกับฉันเอ่อเหมือนคนไทยอื่นๆผู้หญิงไทยอื่นๆที่ฉันเคยได้รับรู้มาฉันก็จะยอมรับความจริงน้องเขาสงสารผัวเขามากเนาะเขาบอกว่าไม่เป็นไรฉันไม่ได้คิดขนาดนั้นฉันไม่ได้เอ่อว่าฉันจะต้องมาเป็นมาดามเธอต้องเลี้ยงฉันถ้าเธอเลี้ยงฉันไม่ได้ฉันจะไปหาผัวใหม่ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นในเมื่อเราคือครอบครัวเดียวกันในเมื่อเธอกำลังจะล้มฉันจะลุกขึ้นยืนฉันจะประคองเธอเองโอ้น้องก็น้องก็พูดดีมากน้องก็บอกว่าฝรั่งอะซึ้งใจเขามากเลยซึ้งใจเขามากแล้วน้องเขาไปหางานทำเอ่อเอ่อฝรั่งก็ช่วยด้วยตอนหลังเขาก็ได้ทำงานเสียภาษีเออที่ว่าสามารถที่จะช่วย support ได้อะไรได้ฝรั่งคนนี้มีบ้านมีช่องแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินที่จะไปผ่อนมันก็ต้องถูกยึดไงทุกคนจะมาโยนภาระให้เมียว่าเออเธอต้องผ่อนนะเธออย่างนั้นงี้ผู้หญิงไทยมาอยู่ที่เนี่ยมาทำงานเพิ่งมาได้ห้าปีเองฉะนั้นเขาจะมีเอ่อ power ที่จะไปทำงานเงินเดือนเยอะๆขนาดไหนเขาก็ทำได้เท่าที่ทำได้ฉะนั้นผัวฝรั่งก็เข้าใจเออผัวฝรั่งก็ขายบ้านทุกคนขายบ้านขายบ้านแต่ไม่บอกเมียนะขายบ้านขายบ้านแล้วเก็บเงินก้อนนั้นไว้บ้านนี้คือยังผ่อนไม่หมดแต่ขายมันก็มีส่วนต่างที่เขาได้มาแต่เขาก็ไม่ได้บอกเมียเมียก็อดทนทำงานเอ่อผัวก็บอกบริษัทก็แย่ลงแย่ลงผัวก็คือทั้งเครียดน่ะสูบบุหรี่ด้วยแล้วก็กินเหล้าด้วยตอนเย็นตอนอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความเครียดของแกนะเมียก็เข้าใจเมียก็ปลอบใจเสมอแต่อันเนี้ยผัวฝรั่งคนเนี้ยเขาเครียดแต่เขาไม่มาอาละวาดกับเมียนะอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนฟังดีๆเขาเครียดเขานั้นอันนี้แต่เขาไม่มาอาละวาดกับเมียเวลาเมียกลับมาบ้านเขาไม่เคยที่ว่าโอ๊ยฉันอย่างนั้นอย่างนี้แล้วพาลทะเลาะไม่มีไม่มีเมียก็ไปทำงานส่วนเขาอ่ะบริษัทเขาใกล้จะเขามีปัญหาปุ๊บแต่ฝรั่งเขาก็คนนี้เขาก็ยังฉลาดที่เขาไม่เอาเงินที่เขาขายบ้านได้อะไปโปะกับบริษัทเพราะคิดว่าถ้ามันไม่รอดจริงๆเขาก็จะปล่อยให้เขาก็จะปล่อยมืออืมเขาก็บอกเขาจะปล่อยมือตอนหลังเนี่ยเออบริษัทก็จบลงคือไม่มีแล้วบริษัทอืมบริษัทจบลง ฝรั่งคนเนี้ย ก็อยู่บ้าน ส่วนน้องเขาทำงาน น้องเขาทำงานจากที่ เอ่อ ในเมื่อบ้านขายไปแล้วน้องเขาไม่รู้นะ น้อง อ่า น้องคนนี้เขาไม่รู้นะว่า น้องเขาบอกว่าพี่หนูไม่รู้นะว่าผัวหนูขายบ้านแล้วมีเงินส่วนต่าง หนูคิดว่า เอ่อ ธนาคารยึดบ้านไป เพราะว่าบ้านน่ะยังผ่อนไม่หมดมีหนี้มีสิน หนูเข้าใจเพราะว่าหนูอยู่ประเทศไทยหนูก็เคยซื้อบ้านมาก่อนหนูรู้ว่า เอ่อ การที่เราผ่อนเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นแต่ดอก แล้วก็ เอ่อ ต้นไม่ค่อยจะได้อะไรประมาณนี้ ในเมื่อขายบ้านบางคนก็ได้ส่วนต่างนิดๆหน่อยๆหนูก็ อ่ะ เรื่องนี้หนูไม่ได้ไปซีเรียสกับเขาเลยว่าเธอได้ส่วนต่างเท่าไหร่ไม่เคย คิดว่าคงจะธนาคารยึดไปหรืออะไรประมาณนี้ แต่นี่พอย้ายมาอยู่ห้องเช่า น้องเขาก็รับผิดชอบค่าเช่าห้องเอง ถามว่าเป็นภาระไหม คือผัวเขาดีไง ในขณะที่น้องเขารับผิดชอบค่าบ้านค่านู่นค่านี่ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย เพราะว่าผัวเขาไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะ ผัวเขาก็ทำนู่นทำนี่ในบ้านน่ะ ถึงแม้จะเมา ถึงแม้จะสูบบุหรี่หนัก เพราะด้วยความเครียดจากคนที่เคยทำธุรกิจมาตลอด แต่ว่าธุ- ธุรกิจต้องล้ม- ล้มลงอย่างเงี้ย แต่งานบ้านน่ะ เขาไม่เคยตกบกพร่องเลย น้องก็ไปทำงาน กลับมาทุกอย่างในบ้านเรียบร้อยหมด ทุกอย่างในบ้านโอเคหมด ทุกอย่างเธออยากกินอะไร เธอ อ่า อ่า อยากกินอาหารตอนเช้า ตื่นเช้ามา เอานี่ เดี๋ยวจะเล่าเนี่ย ฝรั่งแบบนี้เนาะ ก็มี ตื่นเช้ามาปุ๊บ เอ่อ รู้ว่าเมียตื่นแล้ว เมีย เมียจะต้องเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าที่เตรียมจะไปทำงาน กาแฟขนมปังมาวางรอเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องตื่นมา ต้องตื่นมาแต่เช้ามืดเพื่อว่าเมียจะไปทำงานเนี่ย เขาตื่นมาเตรียมอาหารเช้าให้เมีย เออ เตรียมอาหารเช้าให้เมีย แล้วเสร็จแล้วก็ เอ่อ เมื่อเตรียมอาหารเช้าให้เมีย ก็ลงไปส่งเมียข้างล่าง อืม เพราะคือน้องเขาก็ ก็ตอนที่เขายังอยู่กับ เอ่อ ตอนที่สามีเขายังไม่นั่น ไม่ ไม่ล้มละลายน่ะ คือบริษัทยังไม่ล้มอะ น้องเขาก็เรียนใบขับขี่เรียนอะไร คือผัวเขาส่งเรียน เขามีรถ ก็เดินไปส่งน้องเขาที่รถ ทุกวัน ตกเย็นก็รอรับ อืม พอเมียจอดรถปุ๊บ ผัวยืนรออยู่หน้าบันไดแล้ว เธอกลับมาแล้วเหรอ ถึงแม้จะเมาเซยังไง ก็ลงไปรับเมีย อืม ก็ลงไปรับเมีย อ๋อ เมียก็ เอ่อ ส่วนน้องคนเนี้ย เขาก็ทำงานรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีปัญหาใดๆเลย ไม่เคยมากดดันผัวว่า อุ๊ย ฉันจะต้องมาเลี้ยงเธอเนี่ย ฉันอย่างนั้นอย่างนี้ คือไม่มี คือเขาเข้าใจ เขาบอกว่า พี่หนูให้โอกาสแฟนหนูว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะ จะต้องลุกขึ้นมาได้ เพราะว่าตอนที่รู้จักกันและก็หนูอยู่กับเขาใหม่ๆนี่เขา support หนูดีมาก เขาดูแลหนูดี จากที่ เอ่อ เขาเคย support หนู ตอนนี้กลายเป็นว่าหนูมา support เขา และสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นกับชีวิตหนู คือเราไม่ได้ไปประเทศไทยกันเลย เพราะว่าเราไม่มีตังค์ หนูก็ต้อง support เขา หนูไม่ได้มีลูกอยู่ที่ประเทศไทย หนูมีแต่พ่อแม่ หนูก็ส่งเงินให้พ่อแม่ พ่อแม่ไม่เคยกดดันหนูว่าจะต้องส่งเท่านั้นเท่านี้ หนูให้เท่าที่หนูให้ได้ แม่ถามเสมอ หนูสบายดีไหม หนู เอ่อ เป็นยังไงบ้าง เอ่อ อย่าทะเลาะกับผัวนะ อย่ากดดันกัน เขา เอ่อ ตกงานอย่างเงี้ย เขาก็เครียดพออยู่แล้ว คือแม่หนูสอนดีมาก ให้หนูเป็นกำลัง เป็นกำลังใจให้หนูเสมอ แล้วเป็นกำลังใจให้กับ เอ่อ ให้กับ เอ่อ สามีหนู ก็จะฝากบอกสามีหนูเสมอว่า อย่าคิดมาก อย่าเครียด เอ่อ สักวันหนึ่งอะ เรื่องเหล่านี้ก็จะผ่านไป เดี๋ยวเราก็จะลุกขึ้นยืนได้ ถ้าเราพร้อมจะลุก ทุกคนเคยล้มมาก่อน นี่เขาเตือนดีนะ แม่เตือนดี แม่ฝากลูกว่า เออ บอก บอกลูกเขยด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ เตือนดี ตอนนี้ถึงเวลาน้องเขาบอกว่า เออ พี่ถึงเวลาวันหนึ่งหนูอยากกลับไปเยี่ยมแม่ หนูก็บอกสามีว่าพี่ เธอฉันจะอยากกลับไปเยี่ยมแม่ เออ ตอนเนี้ย เออ ฉันก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งนะ ที่จะสามารถซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ย ของน้องเขาแล้วก็ของสามี ไปเที่ยวประเทศไทย แต่ปัญหาคือว่าเธอ ปัญหาของเราคือ เธอเนี่ยจะต้องไปพักที่บ้านฉัน ถามว่าบ้านน้องเขาแบบว่า เออ เลิศหรูไหม ก็ไม่ได้เลิศหรูธรรมดา ก็เป็นบ้านชาวบ้านธรรมดา แต่ก็มี ก็มีห้องแอร์นั่นแหละ อืม ก็มีห้องแอร์นั่นแหละ ก็สามารถนอนได้นั่นแหละ สำหรับฝรั่งเนาะ เออ ฝรั่งถามว่า เอ้า ทำไมล่ะ น้องเขาบอกฉันน่ะรับผิดชอบได้เท่านี้ ฉันไม่มีเงินที่จะไปนอนโรงแรม ฉันอยากไปเยี่ยมครอบครัว ฉันไม่มีเงินที่จะไป เอ่อ ไปเช่าโรงแรมอยู่ เอ่อ อย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่มี อืม ฝรั่งก็โอเค เธอให้ฉันไปด้วยเหรอ ฝรั่งเขาไม่ได้คิดนะว่าเมียจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้ อืม เมียซื้อตั๋วเครื่องบินให้ ฝรั่งบอก เธอให้ฉันไปด้วยเหรอ ไปด้วย ถ้าฉันไปเธอก็ต้องไป เธอคือครอบครัวของฉัน เขาคิดดีมาก อืม พี่ฟังเขาเล่าแล้ว เออ เขาคิดดีมาก นี่กลับไปด้วยกัน น้องเขาไม่เคยรู้เลยว่าผัวเขาเนี่ยมีเงิน เขาไม่เคยรู้เลยว่าผัวเขาไปขายบ้านแล้วมีเงินส่วนต่าง เขาไม่เคยรู้เลย ตอนนี้ เอ่อ พอกลับไปบ้านก็ไปพักที่บ้าน เอ่อ น้องเขาก็ทำ เอ่อ ทำอาหารให้กิน คือเธอเราต้องกินแบบบ้าน อ่า บ้านๆเนาะ เธอ เอ่อ อาหารไทยแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปกินแบบว่าร้านอาหารมันก็ไม่ได้ เพราะว่าฉันมีเงิน support เธอได้แค่เท่านี้ นี่คือความจริงใจของเมียฝรั่งคนหนึ่ง ที่ผัว เอ่อ บริษัท เอ่อ ไม่มีแล้ว แล้วคิดว่าผัวไม่มีเงิน คิดว่าผัวจนน่ะ อืม ดู คิดว่าตัวเองดูแลผัวจนคนหนึ่ง แล้วตัวเองก็ดูแลเท่าที่ทำได้ เขาก็กินอาหารบ้านๆนะ เวลา เอ่อ ถามว่าไปประเทศไทยเนี่ย ไปเยี่ยมพ่อแม่ด้วย แล้วน้องเขาเข้าใจว่า เออ สามีฝรั่งจะมานั่งอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ย มันก็คง มันก็คงจะเหงาอะเนาะ มันก็อยากจะไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย น้องเขาก็ ก็พ่อแม่พ่อมีมอไซค์เก่าๆคันหนึ่ง ซาเล้งอะนะ เอ่อ มอไซค์พ่วงข้าง ก็พา เอ่อ ฝรั่งคนเนี้ยไปเที่ยวนั่งมอไซค์พ่วงข้างไปเที่ยว ฝรั่งก็ไป ไป ไปทั่วไปหมดเนี่ย ไปเที่ยวตลาดนัดไปน้ำตก บางทีก็ขับ เอ่อ ซาเล้งกันไปเป็นชั่วโมงก็ไป เออ พา พาผัวไปเที่ยวอ่ะ อืม เพราะไม่อยากให้ผัวเหงา ส่วนฝรั่ง ถามว่าฝรั่งลำบากไหม เขาไม่ได้ลำบาก ฝรั่งชอบ เออ ฝรั่งชอบที่แบบว่าได้นั่งซาเล้งเที่ยว โอ๊ย ฉันชอบอย่างนี้ คือฝรั่งอะทุกคนอย่าไปคิดว่าฝรั่งจะชอบนั่งรถเก๋ง จะนั่ง เอ่อ นั่งรถดีๆ รถตู้หรูๆ ไม่ใช่นะ ฝรั่งบางคนจะชอบเรื่องแบบนี้จริงๆ ผัวพี่ก็ชอบ อืม ผัวพี่ก็ชอบ ไปประเทศไทยทีไรต้องไปนั่งซาเล้ง ผัวพี่อะเป็นแบบนี้จริงๆ อืม อันนี้มาเข้าเรื่องกันต่อ นี้ เอ่อ ก็เที่ยวกันกินกันอะไรกัน ก็คืออาหารก็พื้นๆบ้านๆ พ่อก็ไปหาปลา บางทีฝรั่งก็ไปด้วย เออ ไปกับพ่อไปหาปลามา เออ แล้วก็มาทำอาหารกินกัน อันนี้ก็น้องเขาก็ทำในสิ่งที่ว่าฝรั่งนี่สามารถกินได้ประมาณนั้น ตอนนี้พอถึงเวลากลับ ก็ เอ่อ กลับมาที่ประเทศ เอ่อ ตัวเองเนาะ พอกลับมาเสร็จเรียบร้อย เอ่อ ผ่านไปอีกพักหนึ่ง ฝรั่งบอกว่า "เธอ" ฝรั่งดูอินเทอร์เน็ตทั้งวันเลยนะ หาซื้อที่ หาซื้อบ้าน ดูอินเทอร์เน็ตทั้งวันเลย ฝรั่งชวนกลับบ้าน กลับประเทศไทยอีกรอบ เออ น้องก็บอกว่า "เธอกลับไม่ได้หรอก ฉันไม่มีตังค์" น้องเขาไม่รู้นะผัวมีตังค์เนาะ "ฉันไม่มีตังค์" ฝรั่งบอก "ฉันยังพอมีเงินเก็บเหลือนิด ๆ หน่อย ๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไอ้นี่เอง เดี๋ยวฉันซื้อตั๋วเครื่องบินเอง" เราก็ซื้อตั๋วเครื่องบินที่มัน มันในอินเทอร์เน็ตน่ะทุกคน ตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะ มันไม่ใช่ราคาตายตัว ถ้าเกิดว่าจองด่วน ๆ หรือว่า หรือว่าบางทีเข้าไปดูบ่อย ๆ มันจะมีช่วงที่แบบว่า เออ มันถูกหรืออะไรประมาณเนี้ย เขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินนี้ สอง คน น้องเขาก็ อ้าว เรา แล้วจะซื้อทำไม น้องเขาก็ไม่เข้าใจว่าผัวเขาอยากไปทำไม ไอ้ความคิดของเขานะ เขาคิดว่า หรือว่าไปครั้งที่แล้วอะเราพาเที่ยวแต่บ้านนอก ผัวเลยอยากจะไปชายทะเล คิดแบบนี้ หรือผัวเลยอยากไปชายทะเล ก็ เอ่อ ถามว่า "เธอเช่าโรงแรมเลยเหรอ?" เออ ผัวบอกว่า "เออ ฉันมีเงินก้อนหนึ่ง ฉันมีเงินเก็บก้อนหนึ่ง ฉันสามารถที่จะเช่าโรงแรมได้" สรุปก็ไป ทุกคนขา ผัวพาไปซื้อบ้าน ริมทะเล เออ น้องก็บอก "พี่เป็น อ เรื่องที่หนูตกใจมาก อืม หนูไม่คิดเลยว่าผัวหนูจะไปซื้อให้หนู ไม่คิดเลยว่าผัวจะมีเงิน เพราะคิดอยู่เสมอว่าผัวไม่มีตังค์ เออ คิดอยู่เสมอ แล้วหนูก็ดูแลเขาอย่างดี คราวนี้ไป ไปคราวนี้นะพี่ ไอ้ที่โรงแรมหนูคิดว่าเขาจะไปจองโรงแรมถูก ๆ ที่แบบว่าไกลจาก เอ่อ ไกลปืนเที่ยงประมาณนั้น เพราะว่าตังค์ไม่มี โอ๊ย พี่เขาจองโรงแรม ห้า ดาวเลยอะ หนูตกใจมาก หนูยังบอก บอกสามีว่า "เธอ ทำไมเธอเอาเงินมาจองโรงแรม ห้า ดาวแบบนี้ล่ะ เราเสียดายตังค์นะ เราสามารถนอนโรงแรมถูก ๆ ก็ได้ เออ ถ้า ในเมื่อเธออยากมาเที่ยวเนี่ย เพราะว่าครั้งต่อไปเราก็คงจะไม่มีเงิน" ก็ยังคิดอยู่นั่นว่าผัวไม่มีเงินเนาะ จนผัวพาไปดูที่ เอามาเปิดให้ดูว่า เออ เนี่ยเราจะไปดูที่ตรงนี้ จะไปซื้อบ้านตรงนี้นะ เออ อยู่ริมทะเลราคาเท่านั้นเท่านี้ น้องก็ตกใจมาก "เธอมีตังค์เหรอ?" "มี อืม มี ฉันสามารถที่จะ เอ่อ ซื้อตรงนี้ได้ ฉันสามารถที่จะ เอาเงิน ฉันขายบ้าน ฉันมีเงินส่วนต่าง และฉันสามารถที่จะมาซื้อบ้านอยู่ประเทศไทยได้ แต่เราอะเช่าบ้านอยู่ที่ต่างประเทศ แต่ เอ่อ ถ้าเธอคิดว่าเธอเบื่อแล้ว เธอไม่อยากอยู่ เรากลับมาอยู่ตรงนี้ได้" เออ ฝรั่งไปซื้อ ไปซื้อบ้าน ไปซื้อบ้านแล้วบอกว่า "ถ้าเกิดว่าเธอคิดว่าเธอไม่อยากอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว ฉันสามารถซื้อ resort แล้วเราสามารถที่จะมาทำมาหากินที่นี่ได้" อ้าว ทุกคน ผัวมีตังค์ค่ะ ไอ้ที่คิดมาตลอดว่าผัวจนไม่มีสตางค์ โอ๊ย เอ่อ แล้วเราจะทำยังไง เราต้องรับผิดชอบ หางานทำ รับผิดชอบชีวิตผัว กลับกลายเป็นว่าผัวมีเงิน มี ส เงินซื้อบ้านริมทะเล มีเงิน ส ที่จะซื้อ resort เลย ถ้าเราอยากกลับไปอยู่ประเทศไทย ประมาณนั้นเลย แต่ตอนนี้น้องเขายังไม่ไป น้องเขาบอกว่าเขาก็เสียดายงานที่เขามีเนาะ เขาก็บอกว่าให้เก็บเงินนี้ไว้ก่อน หรือว่าไปเที่ยวหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปดูอันนี้กัน คือจากที่ ที่คิดว่าผัวไม่มีตังค์ ตอนนี้แล้วผัวมีตังค์ เออ ผัวมีเงิน ผัวมีเงินแล้วแบบมีมากด้วยอะ สามารถซื้อ resort ได้ เอ่อ เพื่อให้นักท่องเที่ยวพักเนี่ยมันไม่ใช่กระจอกแล้วมีแล้ว จากที่ตัวเองคิดว่าผัวไม่มีเงิน ผัวไม่มีเงินน่ะ คิดว่าผัวโดนยึดบ้านโดนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาซื้อใจน้องเขาอะ น้องเขาจะทิ้งเขาไปไหม ทุกคน เออ น้องเขาบอกพี่ หนู หนูมานึกถึงคำที่เขาบอกหนูว่า ผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนเวลาผัวตกงาน เวลาผัวลำบาก ก็จะทิ้งผัว แต่ แต่หนูไม่เป็นแบบนั้น พี่เขามีเงิน เขาบอกว่าพร้อมที่จะไปอยู่ประเทศไทยตลอดเวลา ถ้าหนูอยากกลับ ตอนนี้หนูยังไม่ได้อยากกลับไง เพราะหนูทำงานดีพี่ หนูก็ เอ่อ ผัวหนูก็บอกว่าถ้าอยู่ที่นี่เราก็อยู่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ อยากไปเมื่อไหร่ เบื่อที่นี่เมื่อไหร่ เราไปได้ทันที ฉันมีเงินก้อนหนึ่ง support ให้เธอ แต่น้องเขาก็ไม่ได้เรียกร้องนะ งั้นกลับมาเธอจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านอย่างงั้นงี้ ไม่ น้องเขาก็ยังรับผิดชอบอยู่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือฝรั่ง เอ่อ เอาชื่อเมียไปเข้าธนาคารด้วยว่า เอ่อ เงินในบัญชีนี้เป็นของฉัน ถ้าฉันเป็นอะไรไปจะต้องเป็นของเมียฉันคนเดียว เอ่อ ใน ในต่างประเทศเนาะ เขาก็ ถ้าเกิดว่าเงินในธนาคารเนี่ย ถ้าสามีเป็นอะไรไปเนี่ย มันไม่ได้เป็นของเมียคนเดียว มันก็จะต้องมีแบ่งให้ญาติคนนู้นญาติคนนี้ ถ้าเขามี เคยมีลูกมาก่อนหรืออะไรประมาณนี้เนาะ เออ มันคือ เอ่อ ทรัพย์สินประมาณนั้น แต่อันเนี้ยเขาพาไปธนาคารเลย ไปทำเรื่องเลยว่าจะเป็นของเมียฉันคนเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงไทยที่ว่า เอ่อ support ผัวหลังจากผัวบริษัทพังเนี่ย แล้วสิ่งที่ได้กลับมาคือสิ่งที่ดีมากๆ อันนี้พี่ก็ดีใจด้วย ดีใจที่หนูอะไม่ด่วนตัดสินใจหรือหนูไม่ได้คิดลบว่า โอ๊ย ผัวตกงานฉันต้องมารับผิดชอบเขา งั้นฉันเลิกดีกว่า ดีใจด้วย ฉะนั้นสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นกับเราก็มี บางคนนะ ฝรั่งบางคนน่ะเขามีเงิน แต่เขาหลอกเราว่าเขาไม่มีเงิน เอ่อ เขาแค่ test เราเฉยๆ ลองใจเราเฉยๆ ว่าเราอะจะทิ้งเขาไหมเวลาที่เขาตกงาน เวลาที่เขาไม่มีงาน ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดีๆ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ก็แล้วก็แสดงความยินดีที่หนูเป็นคนดี ไม่ทิ้งผัว ยอมจ่ายค่าเช่าบ้านมาเป็นปีๆ โดยที่ไม่ได้คิด เอ่อ จะทะเลาะกับผัวเลย หรือว่ากดดันผัวเลย สิ่งดีเหล่านี้มันก็ตอบแทนกับตัวหนูเอง แล้วก็หนูบังเอิญน้องคนนี้เขาก็มีครอบครัวดีด้วย พ่อแม่เขาไม่ได้เคยยุยงส่งเสริมว่า อุ๊ย ผัวไม่ดีก็เลิกไปเลย อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีเงินให้เราก็เลิกไปเลย เขาไม่ ไม่เป็น อันนี้เขาก็พยายามบอกลูกเขาว่าเราต้อง support ซึ่งกันและกัน สักวันหนึ่งเขาจะลุกขึ้นยืนได้ คราวนี้น้องเขาก็เลย ตอนนี้เขาไม่คิดแล้วว่าผัวเขาจะต้องไปหา เออ สักวันหนึ่งผัวเขาต้องหางานทำอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้เขาไม่คิดแล้ว เขารู้แล้วว่าผัวเขามีเงิน ผัวเขามีเงินในธนาคาร ก็เพียงแต่ว่า เออ ตอนนี้ก็รอวันหนึ่งวันใดที่พร้อมก็จะกลับไปอยู่ประเทศไทย เพราะว่าเงินในธนาคาร ถ้าผัวเป็นอะไรไปก็เป็นของเขาคนเดียว อันนี้ก็ถูกต้องตามกฎหมาย ผัวพาไปทำทุกอย่าง ก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น ก็อยากจะมาแชร์ อยาก หนูอยากจะมาแชร์ความรู้สึกว่า อย่าคิดว่าเมียฝรั่งที่ เอ่อ ผัวตกงานแล้วจะต้องทิ้งผัวตลอดไปหรือไปหาผู้ชายดีๆ หาผู้ชายคนอื่น อันนี้มันเรื่องนี้คือว่าฝรั่งคนนี้ก็ดีด้วยที่ว่าไม่เคยกดดันเมียว่า เออ กลับมาแล้วทะเลาะกันอะไรกัน คือเขาไม่ได้เป็นด้วย เขาเป็นฝรั่งที่ดีด้วยไง เรื่องครอบครัวนี้ก็เลยมีแต่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นจ้ะ